สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศแด่บูรพาจารย์และพระราชทานน้ำสงกรานต์แด่อาจารย์อาวุโสวิชาภาษาบาลีสันสกฤตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์พุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 9:08 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศแด่บูรพาจารย์ของชมรมบาลีสันสกฤตผู้เคยถวายความรู้เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้ทรงสรงน้ำพระพุทธรูปจากนั้นพระราชทานน้ำสงกรานต์และของที่ระลึกแก่อาจารย์อาวุโสของชมรมบาลีสันสกฤตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิชาบาลีสันสกฤตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี 2523 ในขณะที่ทรงศึกษาอยู่นั้นมีพระราชดำริให้จัดพิธีรดน้ำสงกรานต์แก่พระอาจารย์อาวุโสที่ถวายพระอักษรในวิชาดังกล่าวเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาแก่คณาจารย์สืบสานประเพณีอันดีงามของไทยเนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ต่อมาได้มีการจัดตั้งชมรมบาลีสันสกฤตภาควิชาภาษาตะวันออกคณะอักษรศาสตร์และจัดพิธีรดน้ำสงกรานต์อาจารย์อาวุโสเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2530 ถึงปัจจุบัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงอุปถัมภ์การศึกษาภาษาบาลีและสันสกฤตทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลสันสกฤตโลกประจำปี 2558 จากสภาวัฒนธรรมสัมพันธ์แห่งอินเดียเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2559 และได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลปัทมาภูสันรางวัลในสาขาวรรณกรรมและการศึกษาในพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขออภัยครับพิธีมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ปัทมาภูสันที่สาธารณรัฐอินเดียเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2560 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้อาจารย์อาวุโสกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเป็นภาษาไทยและภาษาบาลีและกราบบังคมทูลรายงานกิจกรรมของชมรมบาลีสันสกฤต นิสิตอ่านบทความทางวิชาการถวายเรื่องราวณะในฐานะตัวละครปรปักษ์ตามแนวคิดสลากาปุรสะ พร้อมกันนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณาจารย์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือวิชาการหนังสือผลงานวิจัยของที่ระลึกและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย
ฉบับของบทบาทของราวณะในฐานะตัวละครปร
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา 14:06 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นำคณะนายตำรวจภูธรภาค 7 และคณะกรรมการจัดงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญพระคณาจารย์ทั่วประเทศประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวลานทิพย์ทวาทศินนายกสมาคม YWCA กรุงเทพนำคณะกรรมการอำนวยการและที่ปรึกษาสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงาน The City SYWCA Diplomatic Charity Bazaar 2023 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายโชคชัยคุณวาสีอุปนายกสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลลิตาหงส์รัตนวงศ์นายกสโมสรโรตารีกรุงเทพ 2566 ถึง 2567 นำคณะกรรมการจัดงานแสดงดนตรีการกุศล Love Is in the Air และผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเอกสารรายงานประจำปีของสโมสร นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์มนข.นำคณะผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568นายดนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนางสาวสุวีณัฐปรัชญคุปและนายปานพิรัตน์โสพลสิริเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 110194 ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนาและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแบบจำลองศาลาในหลวงในดวงใจกับไม้สักทองแกะสลักรูปหยาดเหงื่อเพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัย นายวิเชียรเนียมน้อมนายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพประเภทรถจักรยานยนต์ครั้งที่ 4 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและในโอกาสนี้นักศึกษาที่ชนะเลิศการแข่งขันโครงการทักษะวิชาชีพประเภทรถจักรยานยนต์ระดับประเทศครั้งที่ 4 และนักศึกษาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการ Yamaha Moto Challenge Season 8 รวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายณรงค์ชัยเจริญรุจิทรัพย์รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานำคณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผู้บริหารสถาบันการอาชีวศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาที่ร่วมจำหน่ายอาหารและของที่ระลึกในงานพิธีมอบปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจำหน่ายอาหารและของที่ระลึกดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและรับพระราชทานเข็มที่ระลึก ศาสตราจารย์สนิทอักษรแก้ว นายกสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำคณะผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภูมิศาสตร์และคลุยวิทยาฐานะ
ผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียรอดีตองคมนตรี วันนี้เวลา 15:43 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียรซึ่งถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 สิริอายุ 97 ปี นายธานินทร์ไกรวิเชียรเกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2470 เป็นบุตรของนายแหกับนางพระอบไกรวิเชียรสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองจากนั้นได้ไปศึกษาต่อด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยลอนดอนสหราชอาณาจักร ด้านชีวิตครอบครัวท่านสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกรวิเชียรมีบุตรธิดา 5 คน นายธานินทร์ไกรวิเชียรเริ่มรับราชการที่กระทรวงยุติธรรมเคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาและเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภารวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆนอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ของประเทศและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีตั้งแต่ปี 2520 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจงรักภักดีมาจนสิ้นราชการ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับทางรองนายกและรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุนหวัชระนะครับได้มีการเรียกประชุมทุกฝ่ายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะบินไปที่สหรัฐเพื่อเจรจาลดผลกระทบมาตรการภาษีตอบโต้ของทรัมป์เนี่ยนะครับก็คาดว่าวันที่จะเข้าพบได้น่าจะเป็นภายในสัปดาห์หน้า เรื่องนี้ครับทางรองนายกและรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับเรียกประชุมหารือด้านพลังงานครับโดยมีผู้บริหารจากทั้งภาครัฐและก็เอกชนอย่างเช่นกรมสรรพสามิต ปตท.ครับแล้วก็มีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่